ก็อยากรีวิวอะมีไลน์เปล่า
คนราคาถูกมากขอบอกราคาถูกมากขอบอกจานละยี่สิบห้าบาทซื้อใส่ถุงกินที่ร้านยี่สิบห้าบาทเท่ากัน สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีทุกคนนะคะเจอกันอีกแล้วค่ะมามา โอ้วันนี้หน้าซีดซีดซีดมากเลยนะคุณนี่หน้าแบบสดจังเลยอะ หน้าสดมากเลย ขอเติมปากหน่อยนะ แป๊บนึงนะคะทุกคนเติมปากเติมปากแป๊บนึงนะคะ อืม เป็นไง ได้ไหม โอเค วันนี้เราจะมารีวิวของกิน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 อีกแล้วนะคะทุกคนจะกินอะไร เราไปร้านอาหารปักใต้มานะทุกคนวันนี้เราได้ขนมจีนน้ำยาปักใต้มานั่นเองนะคะทุกคนราคาถูกมากขอบอกราคาถูกมากขอบอกจานละยี่สิบห้าบาทซื้อใส่ถุงกินที่ร้านยี่สิบห้าบาทเท่ากันนะคะสตาร์ทที่ยี่สิบห้าบาทถ้าเพิ่มไข่หนึ่งฟองสามสิบบาทราคานี้ยังมีอีกเหรอแล้วแม่ค้าจะได้อะไรได้ขายอย่างเดียวละทุกคนเคยถามแม่ค้าแล้วแม่ค้าได้อะไรคะได้ขายแล้วค่ะกำไรนิดหน่อยแต่ขายได้เยอะเอาปริมาณนั่นเองนะคะทุกคนร้านที่เขาขายแล้วคนเยอะๆแล้วก็ราคาถูกเขาไม่ได้กำไรมากแต่ขายดีมากรสชาติเป็นยังไงมามา มา ซื้อมาสามสิบบาทผักเต็มจานเลยอะนี่จัดลงจานแล้วแล้วก็อันนี้ก็จะมีไข่เพิ่มไข่แบบนี้นะคะ ทุกคนเรามากินกันเลยเราจะกินแบบบ้านนอกแล้วกันนะคะทุกคนนี่ มา อืมมันน่าเย้ายวนใจมากนะอืม กินแตงกวาก่อน อืม อร่อยมากเลยทุกคน ผัก ร้านนี้นะคะอยู่ซอยเสรีไทยซอยเจ็ดค่ะร้านป้าสาวนะคะ อร่อย อืม อืมเนื้อปลาก็เข้าเครื่อง เข้าเครื่องอร่อยมากเลยอันนี้ กะทิผสมน้ำยาไตปลาไตปลาก็จะมี หน่อไม้ อืม อืมแล้วก็ถั่วกินกันแบบนี้เลยนะ อืม คนผัก กินผักอย่างเงี้ย อืม ข้าวไม่ต้องใช้แล้วพูดดีเกิน อืม ไข่แดง อืม เดี๋ยวนะคน แล้วผักเราจะกินหมดไหมเขาให้ผักเยอะมากร้านนี้ ความอร่อยเกินร้อยอ่ะ มีแกงเขียวหวานด้วยนะ แกงเขียวหวานตีนไก่ อร่อยมาก อืม ผัก นี่ ขนมจีนต้องกินผักเยอะๆผักเยอะๆร้านนี้ใครจะกินผักเท่าไหร่ ไม่ว่ากันเลยเอากลับบ้านดูสิสามสิบบาทเอามาเยอะขนาดนี้เขาไม่ได้ว่าเลยนะทุกคน อืม อืม อันนี้ยอดชะอม อืม คือแบบนี้ อร่อยอ่ะนี่ ไม่รู้จักไหม ยอดใบมะม่วงหิมพานต์ทุกคน อืม ก็จะฝาดฝาดหน่อยนะใบนี้กินเข้าไปก็ฝาดฝาด อืม กินหมด ผักกินได้ทั้งนั้นอร่อย อืม อันนี้ อ่า ใบบัวบก อืม รสชาติผสมกันแล้วกลมกล่อมลงตัวค่ะ แกงไตปลาก็ไม่ได้เผ็ดมาก น้ำยากะทิก็ไม่ได้เผ็ด รวมกันแล้วอร่อยแกงให้มาก็พอดีกับขนมจีนเลยนะ พูดว่าไงอ่ะ อร่อยอ่ะ อืม เราขอวางแป๊บนึง นี่เรายังไม่ได้กินนี่เลย นี่ป่ะ ที่บ้านคุณเรียกอะไรอ่ะ ที่บ้านคุณเรียกอะไรนี่แบบเนี้ย ผักกระถิน กระถินเนี่ย เราก็ต้องกินแบบนี้ทุกคน อืม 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 แบบนี้ถึงจะอร่อย มันจะมีความเผ็ดร้อนเล็กน้อยนะคะเม็ดกระถิน อืม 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 ก็ตามต่อด้วยขนมจีน อืม เป็นไง หิวกันแล้วใช่ไหมล่ะ อืม <laughs> อืม อืม ลองเข้าไป อืม อืมคน เนื้อเนื้อเน้นๆเลยนะ เริ่มเผ็ดแล้วทุกคน เราจะไม่กินน้ำเลยนะกินแบบมา one stop อ่ะ อืม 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 ก็ขนมจีนร้านนี้นะคะรสชาติเผ็ดกำลังดีถ้าใครอยากกินเผ็ดมากก็เติมความเผ็ดลงไปได้ด้วยไตปลาหรือว่าน้ำยากะทิแล้วก็จะมีน้ำพริกหวานด้วยนะคะแกงไตปลาอ่าก็จะมีแกงเขียวหวานด้วยก็ลองไปกินกันดูนะคะขนมจีนต้องกินกับไข่หนึ่งฟองนะคะถึงจะอร่อย สำหรับ น้ำยาปักษ์ใต้ถ้าใครที่ยังไม่ลองกินนะลองกินดูรสชาติของเขาจะอร่อยนะคะร้านนี้เนี่ยผ่านสุดยอดอร่อยนะสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วลาไปก่อนร้อนไปไกลอีกแล้วใครที่ชอบรีวิวแบบนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะเจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะเดี๋ยวขอกินขนมจีนจานนี้ให้หมดก่อนนะคะทุกคนวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ